ครับผมต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักและก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับผม ในกรณี เอ ไอ นั่งแดงครับ ผู้เล่น PlayOK นั้นนั่งขาว เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเราไปเริ่มรับชมรูปแบบการถอดหมากของ เอ ไอ ในกระดานนี้เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากีฬาหมากรุกไทยไปพร้อมๆกันเลยครับ เอ ไอ เลือกเปิดกระดานด้วยเม็ดในกระดานนี้ ผู้เล่น PlayOK เลือกเดินเบี้ยหน้าเม็ดขึ้นไป ยันขึ้นมาครับ ดูว่า เอ ไอ ในกระดานนี้จะมีชั้นเชิงในการเล่นหมากรุกไทยแบบไหนให้เราได้ศึกษากันครับ ขึ้นโคนปูเบี้ยมาครับสำหรับ เอ ไอ โดดม้าเข้ามาจังหวะนี้ครับขึ้นเม็ดสำหรับคนเล่นม้าเทียมนี่น่าจะได้ประโยชน์อย่างยิ่งนะครับผมเพราะว่าในหลายๆกระดานนั้น เอ ไอ ก็นำม้าเทียมเข้ามาเล่นนะครับผมก็เป็นกรณีศึกษาในรูปแบบการขยายทรงม้าเทียมกันนะครับเพื่อนๆดูเป็นแนวทางเฉยๆนะครับ จังหวะนี้ครับเลือกเดินเบี้ยริมปีกขวาขึ้นไป เอ ไอ กินตัดหน้าเบี้ย เอ ไอ มักจะนิยมกินตัดหน้าเบี้ยครับกินขึ้นไปจังหวะนี้ครับเดินเรือมาเส้นนี้สำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ ชิงกินตัด เรียกตัวใหญ่ของผู้เล่น PlayOK ขึ้นมาประจันหน้าเลยครับ อื้อหือโดดมา มาตำแหน่งนี้ครับ แน่ไม่ธรรมดาครับสำหรับ เอ ไอ โอ้โห จังหวะนี้ปล่อยเบี้ยริมนะครับผมโดดม้ามาตำแหน่งนี้ครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ครับขอต่อม้าครับ เอ ไอ มืนเลยครับผมมืนเฉยเลยครับ เดินเม็ดชิงกินตัดเข้ามา ใช้ม้าโดดขึ้นไปกิน จังหวะนี้ครับ ทิ่มม้าด้วยโคนเลยสำหรับ เอ ไอ เจ้าที่แรงครับ อยู่ไม่ได้ครับต้องรีบหนี โอ้โหโดนทิ่มไล่อีกแล้วครับ โอ้โหม้านี่แพ้ทางโคนจริงๆครับ ไม่หนีครับ เอ ไอ จะเป็นเล่นไปไม่หนีม้าโดนกินเลยจังหวะนี้ แลกกัน ม้าแลกโคนไป จังหวะนี้ครับโดดม้ามาอีกตัวหนึ่ง ดูว่าจะถอดหมากยังไงครับในกระดานนี้ เอ ไอ ถือว่าทรงของผู้เล่น PlayOK ก็ยังมีความเหนียวแน่นอยู่นะครับ จังหวะนี้ครับโอ้โหขนาบเรืออย่างนี้ครับ น่าจะเล็ง เม็ดตัวนี้นะครับผมสำหรับ เอ ไอ อ่าไหวตัวทันครับต้องรีบหลบก่อนครับ เพราะว่าเรือกับม้า เอ ไอ นี่แสบน่าดูเหมือนกันครับ โอ้โหใช้ม้ากินเลยจังหวะนี้ แลกกันเลยครับ จังหวะนี้ยอมเสียเบี้ยเลยครับผมแต่ว่า ไม่ยอมเสียม้าครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ครับ เอ ไอ จะจับกินสองอยู่เรื่อยเลยครับเนี่ย ชอบหลอยครับจังหวะโจมตีด้วยโคน ม้าไม่หลบครับโอ้โห โดดม้าเข้ามาอีกอืมเพิ่มปากจังหวะนี้ครับ ผู้เล่น PlayOK ของเราจะรับมือยังไงครับเนี่ย โดนอย่างนี้ครับกินเลยครับผม อือหือซ่าดีนะครับกินเลยจังหวะนี้ แม่ครับไหลโคนเข้ามา โอ้โหครับ เบี้ยตรงนี้โดนไปสองปาก จะรอดไหม เอ ไอ เดินขุนครับ ดูเชิง จับเบี้ยบ้างครับสำหรับผู้เล่น PlayOK กินครับจังหวะนี้แม่กินไปครับ เอ ไอ นั้นกินสองตลอดเลยครับแม่ ได้เปรียบใน การกินครับ เอ ไอ ส่วนใหญ่แล้วจะจับกินสองตลอด โอ้โหช็อตนี้ มายังไงครับเนี่ยเรือครับโอ้โห ต้องใช้ม้าผูกนะครับจังหวะนี้ ไม่ใช้ม้าผูกครับเลือกหลบ ยอมเสียเบี้ยเลยครับจังหวะนี้ เอ ไอ ไม่จบด้วยการจับกินเบี้ยครับอือหือ จับไปอีกหนึ่งตัวครับสำหรับเรือตัวนี้แม่เสริมกำลังหลบ โอ้โหต้องรีบเอาเรือมาช่วยโดยด่วนครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ครับ กินครับจังหวะนี้ ดูครับเนี่ย จับม้าอีกเออจะกินสองอย่างเดียวเลย เอ ไอ ครับ ดูการหลบขุน อืม ตำแหน่งการหลบขุนไม่ธรรมดา หลบมานี่ครับ จังหวะนี้ไปยังไงต่อสำหรับ เอ ไอ เดินมาจับเบี้ย เดินม้าผูกครับ แล้วก็เป็นการป้องกันเรือไปในตัว โดนจับครับจังหวะนี้ เอาขุนมาช่วย กินเลยครับจังหวะนี้ อ่า จังหวะนี้ครับ ดูครับการกินของ เอ ไอ ครับแม่ สองแลกหนึ่งกันไป จังหวะนี้ครับ ตีลุกเข้าไป โอ้โห แต้มนี้ สุดจัดประหลัดบอกจริงๆครับเนี่ย โอ้โห เอาใจเชียร์เล่น PlayOK กัน ตีลุกจังหวะนี้เข้าไป อ่า ถือว่าจะสู้กันยังไงต่อ โอ้โห จังหวะนี้ โชว์แต้มนี้เข้าไปครับ แม่จบเลยครับผม แม่ถือว่าเป็นกรณีที่น่าศึกษาอย่างยิ่งครับสำหรับรูปแบบการถอดหมากของ เอ ไอ ในกระดานนี้นะครับผม ขณะผมเป็นคนเดินผมยังรู้สึกสนุกไปด้วยกับผู้เล่น PlayOK กับ เอ ไอ เลยครับนั่นเนี่ย เออ ก็เก็บไว้รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาครับเพื่อน แล้วก็ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็ดูเพื่อความเป็นความเพลิดเพลินนะครับเพื่อน เออ นอกเหนือจากผลแพ้ชนะแล้วเราก็จะได้ความรู้จากในเกมการเล่นของระหว่าง เอ ไอ กับผู้เล่น PlayOK นะครับ ครับผมต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับผมและต้องขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ นะครับผมที่เล่นหมากรุกในกระดานนี้ด้วยกันแล้วก็สร้างสรรค์รูปแบบที่ยอดเยี่ยมมากๆแบบนี้เอาให้พวกเราที่รักและก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยไว้ดูเป็นตัวอย่างเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากีฬาหมากรุกไทยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมกับรุก Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ